โอเคปะเนี่ย
กูเศร้า กูขอใช้เวลาเนี้ย ระลึกถึงส้ม กูขอสักหนึ่งนาทีได้ไหม
เชิญ
ถ้าไม่รู้จะรักใครอ่ะ ก็รักตัวเองเหอะไมเคิล สู้ๆ
โซ่ โซ่ สัญญาได้ปะ ว่าส้มจะไม่หายไปไหนจากชีวิตเราอะ
สัญญาดิ อืม
เดี๋ยวเราจะแต่งงานกัน แล้วเราจะมีลูกด้วยกัน ยี่สิบคน กูไม่น่ากลับไปเลย
มันผ่านมาแล้วบร
ผ่านยังไง ต้องผ่านยังไงต้องใช้ทางด่วนไหน โซ่
ส้มเฮียอะไร ควาย เออ บ้าแล้วนี่
มึงสิควายเหี้ย
นู่นควายนี่ก็ควาย
มึงสิควาย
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 เอ้ยควายเอ้ย ไอสัตว์คนกำลังเสียใจ
เสียใจ
เออ
มันจะเสียใจอะไรนะขนาดนั้น เรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว
ผ่านเหี้ยอะไรเมื่อวานได้เรียกผ่าน
ก็ผ่าน
ไอ้ควายเกิดขึ้นเมื่อวานนี้มันผ่านเหี้ยอะไรนาน
ผ่านจากเมื่อวานเป็นวันนี้
โอ้โหมันถึงสิบสองชั่วโมงหรือยังวะ
ไม่ได้นับ
หนักใจจริงต้องมีเพื่อนอย่างมึงเนี่ย
<laughs> เพื่อนเนี่ยกูบัดทำไม
วิปริตอัปปีเพี้ยนผิดมนุษย์เสียเส้นเสียติ
โอ้ยดอกนี้เจ็บจี๊ด
พวกมึง toxic ไม่แดกยา วันๆกินแต่เหล้า ฮะไอ้เหี้ยสมองสมองมึงไม่มีแล้ว ฮะมึงหัดแดกยาบ้าง
มึงขอให้กูพาไปหาเขาเนี่ย
เออกูขอมึงกูลืม
พาไปแล้ว
แล้วไงแล้วไงมึงทวงบุญคุณนะฮะ
พอแล้วมันจะเศร้าแล้ว
สัตว์ทีหลังมึงไม่ต้องมารู้พี่จังกับกูเลยนะ
รู้พี่จัง
ไอ้เหี้ยปัญญาอ่อนกูไม่เคยพูดเรื่องมึงกินหมานะ
ไม่เชื่อ
ฮะกูไม่เคยพูดมึงก็พูดเองฮะมึงมาใส่ร้ายกูเดี๋ยวมึงมาซ้ำเติมกูทำไมกูโดนทิ้งเราไงฮะมึงซ้ำเติมกูเหรอ
อะไรกันนักกันหนากับผู้หญิงคนเดียวตั้งสติ
เฮ้ยสติเหี้ยอะไรกูมีสติเต็มร้อยมึงมีสติไหม
คนเศร้าไม่เคยมีสติยืนเศร้าข้างแม่น้ำเนี่ยร้องไห้ร้องห่ม
คนเศร้ามีสติกูเป็นคนเศร้าแบบ evolution ฮะ คนเศร้าแบบ nano machine สมองสมองกูประกอบไปด้วย nanobot เออกูมนุษย์ดัดแปลงเว้ยกูเป็น cyberpunk พอใจมึงหรือยังเฮ้ยเหี้ย
เรื่องมันก็คาราคาซังอยู่อย่างเงี้ย
แล้วกูด่ามึงมึงกูคิดกูจำบทได้ไหมฮะกูด่าไปเป็นชุดมันจะเล่น continue ยังไง
ไม่คอน
ฮะไม่ con เหี้ยอะไรมึงถามเหี้ยอะไรน้องจดสคริปต์อยู่ปะครับ เอาคุยงาน <laughs> ชิบหายแล้ว น้องไม่ได้จดสคริปต์อยู่เพราะฉะนั้นกูมึงก็คุยกันไปเรื่อยแพมเหมือนมึงอะสมองสมองบทไม่มีบทเท่ากับศูนย์เต็มสิบ คะแนนบทเท่ากับหน้าตามึงอะ
เต็มสิบ
ฮะเต็มศูนย์ เออกูนี่หน้าตาเต็มสิบ
แดชุน
กูขอมึงเสียใจสักหนึ่งนาทีได้ไหม
ชม หมดเวลา
บทที่อะไรยังไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยเฮ้ยไอสัตว์
กูไม่นับ เลิกเศร้า
มึงอย่ามารู้เลยเรื่องความรักวะ แฟนสักคนมึงยังไม่เคยมีเลย
เคย
ใครว่าแฟนมึง
น้องออย
ออยไหนโอ้ยเหี้ยลืมไปน้องออยไม่ใช่คนน้องออยเป็นหมาหมาเก่ามึงชื่อออยเนี่ย
กูรักสัตว์
ฮะมึงรักมัน
อืม
หรือมึงอยากกินมัน มึงก็ไม่เคยมีความรักมึงอย่ามารู้ดีมึงหูปากได้แล้ว
มีกูมีความรัก
รักอะไร
รักพ่อรักแม่
โอ้โหรักใครอีก
รักแมว
รักพ่อแม่นั้นรักบุปการีกูหมายถึงการรักแฟนรักสาวสวย มึงอย่าหลงประเด็น
อืม
มันรักคนละแบบมึงรักมอไซค์กับรักแม่เนี่ยเหมือนกันไหม
แล้วไงแล้วต้องยังไง
ฮะกูเกลียดมึงไง
เกลียดกู
เออ
เกลียดกูทำไมเรื่องส้มอ่ะ ลืมไม่ได้ก็ไม่ต้องลืมแต่จำไว้ว่าครั้งหนึ่งมึงเคยมีความรักแล้วก็กลายเป็นไอ้ขี้แพ้
มึงเป็นเพื่อนกูปะวะ
ขี้แพ้
ไอ้เหี้ยกูจะต่อยมึงตอนนี้ มึงพูดอีกทีกูต่อยมึงด้วย
มีแพ้หรือแพ้
เออพูดที่อะไรเฮ้ยไอ้เหี้ยกูต่อยมึงหรือกูจูบมึงดี
จูบกูเสียแล้ว
มึงเหรอมึงเลยสับต่อยกูเหรอ ไอ้
ยังไง
เฮ้ยจังไรตอแหล
ตอแหลจังไร รอคำด่ามึงด้วยเหี้ย พอใจไหมเนี่ย
เหี้ย
Gonna kill you man ส้ม เออทำไมเธอทำอย่างนี้กับเราอะ ฮัลโหล Fuck you bitch Michael go to hell man fuck you should go to hell man shit You're fucking ugly boy toxic boy fuck you man okay I'm done I'm done with Som done with you I'm I'm gonna kill you now fuck shit.
Oh my god นี่ฉันรอเขามาตั้งแต่บ่ายสอง ตอนนี้สี่ทุ่มยังไม่มา
ไอ้เหี้ยไมเคิล กูเกลียดมึงไอ้สัตว์ มึงจะไปตายหาไหนก็ไป
กูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูไม่ใช่ไมเคิลไอ้ควาย
Who the hell are you man
จิตรบกวนเวลาหากินกูเหี้ย
Do you know snake? Do you know เจ้าแม่นาคีบะ <laughs> I will show you, I will show you, I will show you เจ้าแม่นาคีนะ Okay?
My darling, why you do this to me? Shit. <sighs> Darling. Oh god damn it, shit!
Player, we need you to come to work.
I'm not ready to work right now. I don't work for you.
Our government need you.
เมื่อก่อนคุณไม่เห็นค่าผมเลย แล้วนี่คุณจะมาสั่งผมทำงานดื้อๆ
What happened? What is going on? And our can แก้ปัญหาไปด้วยกัน
ไม่ไม่
We do everything to be good.
But she means a lot to me. You gotta know that.
Hey, listen to me. Our government um, has a new project to you.
What the fuck? Lights out.
Have ghost here? Why, why the light?
No, no, no.
Who turned off the light?
เอ่อ
Ghost?
การไฟฟ้าตัดไฟปกติ
Marty? Come on.
You think I'm gonna take the order from you look like a พญานาคไม่ว่าคุณจะพูดยังไง จะเอาเงื่อนไขอะไรมาเสนอผมไม่ทำงานให้กับคนที่หน้าตาเหมือนพญานาคอย่างคุณหรอก Get out.
Hey, boy.
No, touch me.
Sorry.
When you go when you go back I'm not
I'm waiting for you to tell you about detail.
I'm not I'm not interested. So what the fuck, man? Shut up.
Don't touch it. This is a real dog.
เอาของกูด้วยนะประเด็นอะ
야,
ผมไม่ทำ
니가 총이 있어?
ผมไม่ทำคุณไปจ้างคนอื่นไปจ้างเบา
니 가 니가 할 수 있어, 니가.
ไปจ้างเบาบุตรเบาเน่นเบาแควดอะไรไปจ้างไม่ใช่ผม
이게 니 일이야.
No
니 일.
no not this time
니가 할 수 있 어.
ผมไม่ฟังเลยผมไม่ฟังเลยผมไม่ฟังเลยภาษาที่ผมบอกเลยไม่ฟัง
야.
I'm not listen. Get back. Go back.
Excuse me?
What do you say?
Excuse me.
What did you say?
Excuse me. Excuse me. ดีมาก Excuse me. Excuse me. Excuse me.
พร้อมทำงานครับท่านนายพล
มองต่ำ
รับทราบ อ่านแป๊บ
นี่คือ detail ทั้งหมดของผู้ต้องสงสัย ฉันรวบรวมมาให้แล้ว นายมีหน้าที่แค่จะต้องไปตามหามาให้ได้ ว่าใครคือตัวจริง
เข้าใจแล้วครับท่านนายพล
เรื่องไอ้ไมเคิลยังไม่จบ หมดธุระจากงานนี้ เดี๋ยวต้องไปสะสาง งานนี้จะต้องมีคนเลือดไหล ดูสิของมันว่าสิบเรื่องจริงที่คนรวยไม่เคยบอกคุณข้อที่หนึ่งคนรวยไม่บอกความลับทางการค้ากับอะไรของมันวะเนี่ย
เอ้ย โอเคป่ะเนี่ย นอนซะ
อืม อืม อืม
No.
มึงว่าไงนะไอ้ภูมิ มึงเอาจริงเหรอ เออแค่นี้นะรุ่นน้องรุ่นน้องหน้าโง่รุ่นน้องเร็วๆไอ้เวน เออแค่นี้ รุ่นน้องรุ่นน้องสมองกวงรุ่นน้องหน้าโง่รุ่นน้องมืดไมเคิลไอ้มืด ไอ้กูต้องลำบากอยู่เรื่อยเลย มึงใคร เฮ้ยกูรีบอยู่นะเฮ้ย เสียสูบทรงมึงมากเห็นบ่ มึงก็ไม่บอกเสียเลย บอกกูเศร้าเห็ดแล้ว กูไม่เห็ดแล้วงาน ไปหาคนอื่น ถ้ามึงไม่ตอบกูว่ามึงเป็นใครนะ กูจะแปลงร่างเป็นเมกะทอนซัดหน้ามึงไอ้เหี้ยมึงเอาไหมฮะ เอ้ย เดี๋ยวมา ไล่
มันต้องเอานกยุงตัวเมียอายุห้าสิบสี่ปีมาเป็นที่ปรึกษาเรื่องการออกแบบทัวร์เลยวะ
เรากำลังโดนโจมตี มึงมาเล่น Wi-Fi บ้านกูใช่ไหม ชัดเลย
พี่รู้ได้ไง
กูจะไปจัดการมึง
ผมก็แค่มาขอ Wi-Fi ไปเล่นแค่นี้เองพี่ทำมาเป็นใหญ่เป็นโตไปได้
มึงเห็นกูโง่เหรอ
ผมผมก็มาเล่นบ่อยจะตายพี่
แล้วบ้านมึงไม่เล่นวะเอารถหลบขวางทางกูได้ไหมกูกำลังรีบกูกำลังมีธุระ
ให้มันก็ พี่รีบไปไหนมันสำคัญอะไรขนาดนั้นนี่ลูกบ้านพี่จะมาเล่น Wi-Fi ห้าจี เนี่ย สองจุดสี่ บ้านผมมาเรียวไม่ได้ไง
เอาเป็นว่า ตอนเนี้ยมึงกำลังเกะกะขวางทางกูอยู่เว้ย
อะไรพี่อย่ารีบไปไหนแล้วพี่ก็มีน้ำใจให้คนเล่น Wi-Fi พี่หน่อยดิ
ให้กูจะไปช่วยน้องกูแล้วทำไมมึงต้องนั่งคุยกับกูขึ้นมาคุยดิ
น้อง
ฮะมึงเป็นไง
ฮะทำไมกูลุกแล้วมึงจะเตะกูทำไมวะ
มึงเห็นอินเทอร์เน็ตกูเป็นอินเทอร์เน็ตของมึงหรือยังไงมึงจอดรถหน้าบ้านกูเล่น Wi-Fi กูแล้วทำไมมึงถือโทรศัพท์มึงจะถ่ายคลิปกูลงโซเชียลเหรอ
กูไม่ได้จะถ่ายคลิปมึงกูแค่มาขอเล่นเกมกูขอ Wi-Fi มาเล่นเกมเน็ตกู
อันมึงต้องทำไมมึงถ่ายคลิปกูหน้าบ้านกูเพื่อที่จะแบล็กเมย์กู
ไอ้เชี่ยกูแค่บอกมึงว่ากูมาขอ Wi-Fi ทำไมมึงถึงต้องมองกับกูแบบนี้ด้วยกูไม่ใช่คนแบบนั้นกูจะถ่ายคลิปมึงไปเพื่ออะไรกูก็แค่มาขอ Wi-Fi สองจุดสี่ บ้านกูมันไม่ยอมเลี้ยวหรอกกู
เฮ้ยมึงจะไปไงฮะฮะ
มึงยังไงเฮ้ย พอ กูจ่ายสามร้อยเปิด Wi-Fi กูหน่อย
เอาเฮ้ยแล้วมึงจะขึ้นมาทำไม
ก็กูมาขอ Wi-Fi ไงกูจ่ายสามร้อยแล้ว
โอ้โหมึงจ่ายกูสามร้อยมึงก็เล่นอยู่บ้านสิมึงจะไม่ให้กูเปิด Wi-Fi ให้ทำไมแล้วทำไมมึงไม่เอาเงินสามร้อยไปสมัครเน็ตวะ
ไอ้เหี้ยถ้ากูเอาสามร้อยไปสมัครเน็ตเดือนหน้าเดี๋ยวกูก็ต้องจ่ายอีกสามร้อยไงกูจ่ายมึงทีเดียวกูได้เล่นไงวันนี้แล้วพรุ่งนี้กูมาได้ด้วยกูไม่ต้องจ่ายสามร้อยไง
เอา กูคิดมึงเดือนละสามร้อยเก้าสิบเก้าฮะโอนมาอีกสิเก้าเก้าอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงคิดแพงขนาดเนี้ยมึงไปติดเน็ตเองเลยไหมมึงไปทำโครงการเน็ตเองเลยไหมสัตว์แพงชิบหายมึงเปรียบขนาดเนี้ยมึงโคตรเอาเปรียบเลย
มึงไปเล่นในบ้านไป
แล้วมึงจะไปไหน
กูจะไปธุระแล้วมึงช่วยขยับรถให้กูทีอ่ะ
รถกูเหี้ยอะไรเราไม่ใช่รถกูกูเดินมา
อ้าวชิบหายไม่ใช่รถมึงหรอรถใครมึงขยับรถให้กูดิมึงขยับรถให้กูเลย
ไอ้เหี้ยมึงคิดแพงขนาดนี้กูไม่ขยับรถให้มึงหรอก
เอาไอ้สัตว์มึงโกหกไหนหมดไม่ใช่รถมึง
แล้วกูกูโกหกไงเหี้ยกูอยากไปกับมึง
โอ้ยสัตว์มึงก็ร่อนปิ้นป้อนสารเลวชาติชั่ว
มึงนั่นแหละสารเลว
ฮัลโหลมึงรู้ไหมเนี่ยไมเคิลมันหายตัวไปแล้วเนี่ย